นี่ไงหลักฐาน
A former U L F soldier wearing a suicide vest on a Russian airliner.
ทหาร เก่าของฟาร่า ใส่ชุดระเบิดพลี ชีพบนสายการบินรัสเซีย
She was forced.
เธอโดน บังคับให้ทำแน่นอนฉันมั่นใจ
I'm sure of it. Samara.
ซามารา
She was a good fighter.
เธอเป็นคนดี
Joined my forces during the occupation.
เธอสมัครเข้ากองกำลังฉันช่วงถูกยึดครองแล้วก็ลาออกไป
Left to raise her family.
What happened at the crash site?
จุดตกมีอะไร ไหม
They were planting evidence to frame us
มันพยายามสร้างหลักฐานเพื่อใส่ความ เราแล้วเก็บหลักฐานอื่นกลับไป
and collecting the rest.
หมด
We killed as many as we could and took the phones.
เรา ฆ่ามันเท่าที่ทำได้และเก็บโทรศัพท์ มา
And the black box?
กล่องดำอ่ะ
Wiped it clean.
ล้างไปจนเกลี้ยง
Smart.
หัวไวมาก
You stopped Makarov from controlling the narrative.
เธอหยุดไม่ให้มาคารอฟมันบิดเรื่องราวตามใจมัน ได้
If Konni operatives were on that plane, they got off somehow.
ถ้ามีพวกคนที่อยู่บนเครื่อง นั่นแสดงว่ามัน หาทางหนีไปได้ คนอย่างมาคารอฟคงไม่ทิ้งร่องรอยไว้
Makarov wouldn't leave that loose end.
แน่แต่บางคนเชื่อว่าเป็นฝีมือของ
Some people will believe the U L F was responsible.
ยู แอลเอฟ นะ
Thanks to you, no one can prove it.
ก็ต้องขอบคุณ เธอแหละที่ทำให้ไม่มีใครพิสูจน์เรื่องนี้ได้
People will speculate, but you beat Makarov at his own game.
ผู้คน จะคาดเดาไปเรื่อย เธอแก้เกมของมาคารอฟสำเร็จ
It's not enough.
ยังไม่พอ
I sent Alex after Konni.
ฉันส่งอเล็กไปตามล่าพวกมันละถ้ามันอยู่ในเออร์ซิกสถานเดี๋ยวเขาก็
If they're in Urzikstan, he'll find them.
Copy.
เจอรับทราบ
When I regroup with one four one, whatever we know,
ฉันไปรวมกลุ่มกับวันโฟวันได้เมื่อไหร่จะแจ้งทุกอย่างที่เรารู้เลิกกัน
you'll know. And Farah?
แล้วก็ฟาร่า
Yes, Laswell.
ว่าไงจ๊ะ
I'm sorry about Samara.
เสียใจเรื่องซามารานะ
Me too.
ฉันก็ด้วย เอาว่ะ แปลกไว้ภาคนี้วันโฟวันไม่แยกกันเลยเว้ยเป็นไงบ้างเจ๊
Still here.
ยังครบสามสิบสอง
My brothers.
เพื่อนรักนิกมันไปรักกันตอนไหนวะไอ้ นิกกับแก๊สอะ
How you doing, comrade?
เป็นไงบ้างสหาย
Better now, Captain.
ดีขึ้นครับผู้กอง
Fucking ultranationalists.
พวกนี้มันคลั่งชาติชัดๆวิดีโอรักษาความปลอดภัยสนาม
Security feed from the airport.
บินผู้โดยสารมีตั๋วเครื่องบินเที่ยวเจ็ดหกหนึ่ง
Passenger had a boarding pass for flight seven six one.
Fake passport.
พา สปอร์ตปลอม
Or inside job.
หรือไม่ก็ใช้คนในเป็นไปได้
More likely. No one stopped him.
ไม่มีใคร ขวางเขาอ่ะดูดิ
Walk in the bloody park.
ปอกกล้วยเข้าปากชัดๆนี่ไงมึง
That's Makarov.
นั่นไอ้มาคารอฟนี่หว่า
Farah and Alex, what'd they get?
ฟาร่ากับอเล็กคุยคุ้นเจออะไร ไหม
Not enough to prove anything.
ไม่มากพอให้เอาผิดได้
Sick bastard's topping American missiles with chemical weapons and killing his own people.
ไอ้ โรคจิตมันเอา missile อเมริกากับ เคมีไปฆ่าคน ชาติเดียวกันเนี่ยนะ
He's killing civilians.
มันฆ่าพลเรือนนะเว้ย
Pinning the blame on Farah.
แล้วก็ไปความผิดให้ฟาร่า
And the United States.
กับสหรัฐ
He's playing with fire.
มันเล่นกับไฟ
False flag operations.
การจัดฉากอะ
He wants a war.
มันอยากก่อ สงคราม
East versus West.
ตะวันออกเจอตะวันตก
The title fight.
รบกันหาฝ่ายชนะ
Is the world falling for this, Kate?
คนทั้งโลกเขาเชื่อหรือเปล่าเคส
We're on the brink, boys.
เฮ้ยเวลาเหลือไม่มากแล้ว
Had him right in our fucking hands.
เคยจับแม่งได้แล้วนะเว้ยไอ้บ้าเนี่ย
I should have killed him when I had the chance.
ฉันน่าจะฆ่ามันทิ้งซะ
What stopped you?
ตอนนั้นทำไมนายไม่ยั้งมือ นี่ไงเบื้องหลัง ทำไมจอนจับเป็นวะสี่ปีก่อน Four years ago เวอร์ดันว่ะ Gold Eagle ถึง Bravo Six รอพอยืนยันมีเสียงปืนและระเบิดอย่างน้อยหนึ่งจุดในสนามกีฬาพร้อมผู้บาดเจ็บจำนวนมากเปลี่ยน
Copy. We're inbound now.
เฮ้ย โปรดทราบมาคารอฟกับลูกน้องมันอาจอยู่อยู่ข้างในถ้ามันอยู่ก็ลากมันออกมาแบบเป็นๆนะเว้ยไอเชฟเฟิร์ดนี่ว่า
Roger that. Where's medical?
รับทราบทีมแพทย์อยู่ไหนแพทย์ฉุกเฉินจะไม่เข้าไปจนกว่าที่เกิดเหตุจะปลอดภัย ห้องรับรอง วี ไอ พี ชั้นสามอาจเป็นเป้าหมายต่อไปของมาคารอฟ
Christ almighty.
โอ้พระเจ้า แกพูดเองไอ้หนู โกดและฉันอยู่ห่างไปสิบนาทีจัดการไอ้เปรตนี่ข้างนอกกันดีกว่า
Makarov threatened the airport and he hit the stadium instead.
มาคารอฟขู่จะโจมตีสนามบินแต่มันโจมตีสนามกีฬาเนี่ยนะ ไอ้เวรนี่มันบ้าชัดๆแม่งเอ้ย โหสนามกีฬาพังหมดเลย เช็คก่อนยิงมีอะไรไม่รู้ตั้งเยอะอยู่ข้างในแล้วไอ้มาคารอฟอ่ะได้ยินคำสั่งแล้วดิอย่าลืมกดการปะทะ
And Makarov.
รถชนมั่วหมดเลยหยุด รีบออกไป รถพิเศษมาแล้ว
Almighty.
พระเจ้า เฮ้ย มึงรีบกันไปไหนวะเนี่ย
Close one.
พวกเรายังปลอดภัยรถพยาบาลรถพยาบาล เออผมไม่ได้ขับนะเนี่ยอ๋อดูได้นี่หว่าอ๋อลุงไพ่ขับเหรอเนี่ย เอาเว้ย
Now.
ระยำเว้ย วุ่นวายชัดๆนี่แหละที่มาคารอฟมันต้องการ
Police up ahead.
นี่ไงพวกมัน
Killing civilians!
ชนมันดิลุง ไม่ชนมันวะ ยิงสวนไปเลยไอ้เวน ชั้นสอง ล่วงสี่
Circles posing as police!
มันจะเข้าพื้นที่ วี พี เหี้ยล่วงหมดเลย ชั้นสามไปกันรับทราบสลับมัก สวยลุง ไอ้เวน ล่วงสองล่วงสามไอ้
Concourse up ahead.
ลุงโยนมันทำไมวะ บันไดอีกฝั่งชั้นสามได้รับทราบ ผมจัดเองลุง เฮียมันยิงคนแล้วกอง เข้าไป ไอ้พวกเวรอยู่นู่น ไอ้เฮียมันใส่เกาะ ตำรวจมาตำรวจมาใช่กูตำรวจก็ได้วันนี้มาไป โกอีเกิลมันมาแล้วมึงวิ่งชนทำไมเนี่ย รับทราบเลิกกัน ระเบิดระเบิดเอาคืนไปเออไอ้เหี้ยแตกเต็มหน้าเลย นี่แหละเล่นกับระเบิดมือเป็นอย่างนี้ทุกคน เล่นทีไรตายทุกที เมื่อกี้ยังสวยเลยนะ ลบ มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น โอเคไป ไปหาพื้นที่ วี พี มันลากคนมันลากคนไอ้เชี่ยมึงลากคนเหรอ มาแล้วทุกคนวิ่งมา มาทางนี้ รถพิเศษอยู่นี่ ออกมา หมดยังวะ โอ้โหโคตรเยอะเลย จัดการมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่อยู่ริมทางริมทางไอ้เวน อันนี้อันนี้พวกมันไหม ดาว ลบลบพลเรือน โอ้ยแม่งเฮ้ยเข้าแล้ว นี่อะไรวะเนี่ย ห้องครัว เอ้าผู้กองวิ่งมามันทำไมเนี่ย ไอ้นี่วิ่งชนเคาน์เตอร์สงสัยอยากจะเอาเงินทอน มีมีคนล่วง กองกูโดนแล้ว เข้าไปเข้าไปลุยลุยลุย ทำไมต้องแย่งจุดคุ้มกันกันวะ แล้วกูต้องยืนตรงไหนวะเนี่ย ชั้นสองผู้กอง ข้างบน ข้างในข้างในผู้กอง ตัดแม่งเลยสลับแม็ก ทำไมต้องเอา เอส เอ็ม จี มาวะเนี่ย ระเบิดอีกแล้วผู้กอง รอดได้ไงวะกูยังตายเลยเมื่อกี้ เห็นหัวมาแล้วตัดเลย ลวง ชั้นสองเคลียร์ ประตูนี้แม่งเข้าไม่ได้ เอาแฟลชไปแดก อุ๊ยคุณบาดเจ็บระวังใช้ระเบิดตอนอยู่ใกล้พลเรือน เออพลเรือนแสบตาเองเมื่อกี้แฟลชนะเว้ย เอามา มันยิงจากไหนวะอ๋อ สลับมัด ระเบิดเอาอ่ะเอาคืนไปอ่ะ อย่างนี้ไม่เป็นไรวะพลเรือนวิ่งวิ่งฉุยเลย เออ let's go อยู่ไหนวะเนี่ยผู้กอง เยอะข้างหน้าเลยนี่หว่า เรียบร้อย โหดันไม่ได้เลยคนวิ่งกันเต็ม เอาไหมเทคสาม มาดิมึงปาใหม่อยากเท่ ไม่เห็นตัวเลยผู้กอง อ้าวโดนพลเรือนนี่ไง อ่ะเลยแล้วตอนนี้ เชี่ยแล้ว หายแล้วผู้กอง มันมันมันอยู่ไหนผู้กอง ผู้กอง ตัดมันดิ เวนเอ้ย รู้แล้วจะโกงเดียวเลย สลับมัด ชั้นบน ระเบิดมาแล้ว ดันไปดิสลับมัด พวกมันใช้ระเบิดว่ะ โอ้แม่งยิงล่วงต่อหน้ากูเลยพวกมึง ตายยังวะสลับแม็กหมอบลง ยังไม่หมดอีกเหรอวะ โอ้ย เห็นใจเห็นใจชาวบ้านแล้วตอนเนี้ย แม่งควันเลยวะเนี่ย ล่วง ดาว นี่เนี่ย อุ้ยทำไมควันเลยวะเนี่ย
Clear.
เกือบโดนอีก แล้ว
Secure the stairwell. We need to reach the upper floor.
เคลียร์ ยึดบันไดได้ แล้ว โอ้โอ้โอ้ตายตายตายอ่ะสลับแม็ก ไอ้นี่หมู่ burn แม่ง burn จนพังหมดเลย
Come on, let's go, let's go!
เอาไงผู้กอง ไปไหนเนี่ย ผู้กองกูอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อไปเหรอ
Get out of here.
ตำรวจมาแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย
Let's go the stairwell.
นี่ไงโผล่หัวมาโดนพลเรือนอีกแล้ว แม่งใส่เกราะด้วยนะ
Secure the stairwell. We need to reach the upper floor.
ยึดบันไดได้แล้วเราต้องไปต่อรับทราบอ๋อนี่ผู้กองโอเคผมอยู่ตามหลังแล้วกันนะ ผู้กองทำไมเอาปืน เอส เอ็ม จี ให้ผมมาเนี่ย ยังไง
Come on, let's go, let's go!
ไปกัน
Cut through the shop.
ลัดเข้าร้านค้ารับทราบครับ
Get out of here. Move it up.
ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โหตกใจเลยผู้กองเกือบโดนแล้วผู้กองเกือบโดนแล้ว โอเคผมโอบไปผมโอบอยู่ ไอ้เหี้ย ลวง นัดเดียวสองตัวรออีกแล้ว โอ้ยเต็มเลยแม่งเอ้ย
Third floor's our target.
ชั้นสามเป้าหมาย เรารับทราบสลับแม็ก
Take point, so.
เอส เอ็ม จี มีแล้วนี่ มีลูกซองให้ผมใช้ไหม วิ่งมาวิ่งมาตำรวจมาแล้ว อะไรของมึงวะเนี่ย
Take point, so.
Checkpoint จ่ารับทราบลูกซองมานี่เลยมานี่เลยมึง
Moving on the stairwell.
กำลังขึ้นชั้นสาม ไอ้เหี้ยวลเรือน แต่งตัวดำซะด้วยมึง โดนไปดอก
Moving on the stairwell.
รับทราบ ให้ชุดดำซัดหมด ไปไปไปตำรวจตำรวจโอ้โหยับเลยยับเลย เอาไป เอาไป เอาไป
Two down on the stairs.
ล่วงไปสองบนบันไดรับทราบสลับแบ็คไม่ใช่บรรจุ แล้วผู้กองไปไหน ผมขึ้นมาคนเดียวเลย เวยเนย เชี่ย ไอ้มึง นั่นพลเรือนนะเว้ย ไอ้เวยเนย ไม่แน่มึง
X-rays down.
ศัตรูล่วง เจ๊ลุก ออกไป เออ
Exit's locked.
ผู้กองมัน ล็อก
On it.
มาโชว์ค้อนหน่อยขวานอะไรสักอย่างเออ
Well, let's get in there.
โอเคซ้ายขวาแยกกันตัดไป
Eyes on the V I P.
ขวาไม่มี
Clear.
ไป วี พี
Got movement inside.
บรรจุ
Stay sharp. On you, Sergeant.
นำเลยจ่าผมอีกแล้วเหรอ ใครวะนั่นไอ้เบิร์น หนึ่งสองเอาไป หนึ่งสองเอาไป
Let's get in there.
เปิดก็ได้วะแม่งเอ้ ย
Special forces, hands! Show your hands!
รบพิเศษยกมือ
First responders, don't shoot!
ขึ้น เอา หน่วยแพทย์นี่
How did you get in here?
หว่า เดี๋ยวนะ
Security! Security let us in.
แพทย์บอกว่ายังไม่ เข้าจนกว่าพื้นที่จะปลอดภัย
Who are you with? Please, we are trying to save lives.
พวกมึงเป็นใครวะ
Over here. Soldier, help, please.
มาเลยมึง กูพร้อมแล้ว
Stand by, Sergeant.
These people need to get to a hospital now.
Who are you with?
แกเป็นแกอยู่กับใครวะ
Stand back.
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
Get in the circle.
These people are dying.
Where is Makarov?
คนนี้กำลังจะตาย ไม่ใช่อ่ะถูกต้องที่สุด ก่อนเริ่มภารกิจเขาบอกว่า
Check it. They had explosives.
แพทย์จะไม่เข้า
This was the next target.
พวกมันมีระเบิดว่ะ
Gold Eagle Actual. Explosives located in the V I P area.
โกอีเกิลพบระเบิดพื้นที่วี พี ไม่พบมาคารอฟ
No sign of Makarov.
รับทราบจัดการที ตำรวจกำลังปิดล้อมเมืองมาคารอฟต้องรีบเผ่น เราอยู่ห่างออกไปห้านาที อย่าให้มันหนีไปได้ไอ้หนู
Roger that.
รับทราบ
The garage. Affirm.
ลงจอดรถ
Secure the explosives, then get to the secondary exfil.
เข้าใจแล้ว กู้ระเบิด
Copy.
แล้วไปที่จุดถอนกำลังรับทราบ เอาเลยผู้กองลุยลูกซองกูเอามาทำไมวะเนี่ยตอนนี้ ขวาไม่มี ลุยเลย
Here, we'll use the lift.
ทางซ้าย ใช้ลิฟต์แม่ ฟิลนี้ยังมีลิฟต์อีกนะอ่ะช่วยกัน
Take the door, let's get it open.
ไปที่ประตู
Pull.
มือโอ๊กเล่ยัง ผ่านทุกภารกิจเลยนะเนี่ยแล้วผมทำไงเนี่ยทีนี้ โอเค นี่แหละข้อดีถุงมือกันความร้อนเออ
Eyes peeled for Makarov.
มองหามาคารอฟให้เจอ ไม่ work ระยะไกล
Check fire. That's a civilian.
ระวังด้วยพลเรือน
Get to safety. Go.
หาที่ปลอดภัยไป
Vehicle incoming.
รถใครวะ
Get to cover.
หาที่กำบังไม่บังอ่ะ
It could be Makarov.
อาจจะเป็นมาคารอฟ
Step out of the vehicle.
ลงมาจากรถ
Out of the vehicle now.
ลงมาจากรถเว้ยเอาเลย ไอ้เหี้ย ความมาแล้วมึงสมน้ำหน้า
Stand. Move to secure.
แฟดเอาไปแดกซะ
Hold it at the ambulance. Open it.
อ๋อต้องเปิดประตูเหรอเนี่ยปะโถเอ้ย
Hands! Hands!
<laughs> ยกมือ
Kazuki!
นี่ไงไอ้เวน
Amazing Jesus.
พระเจ้า
That's him.
ใช่มัน
Vladimir Makarov, get out of the vehicle now!
วลาดิเมียร์มาคารอฟ มึงลงมาจากรถเดี๋ยวนี้ถ้าไม่อยากตาย
Nice and easy.
ช้าๆนะเว้ย ปืนมึงที่หน้าอกอะเอาลงด้วย
That's far enough. Now don't fucking move.
แค่นั้นแหละ พอแล้ว อย่าได้ขยับ
Search him.
ค้นตัวมัน
You scared, Captain?
ยังจะค้นอีกเหรอวะผู้กอง นั่นแหละปืนอะ
You should be.
Shut up.
แกกลัวเหรอผู้ กอง
Get on your fucking knees!
หุบปาก ไม่เจออะไรมึงคุกเข่าลงไป
It's clean.
ตัดเลย นี่มึง
You're going to kill me.
แกจะฆ่า ฉันหรือไงวะ
Oh, I thought about it, yeah.
ก็คิดไว้ ว่ะ
I recommend you do.
ฆ่าเลยดีกว่านะ
And I recommend you tell your men to stand down.
ฉันแนะนำให้แกสั่งคนของแกหยุดซะเว้ย
You're not trained to stand down.
พวกเขาไม่ได้ถูก ฝึกมาให้หยุด
That's more your strategy.
นั่นมันกลยุทธ์แบบของแกมากกว่า
Keep him close.
จะอยู่ห่างจากมันล่ะ
All stations, we have Makarov moving to the extract.
ทุกหน่วยเราได้ตัวมาคารอฟ
Roger that, John.
รับทราบจอน
To get him back.
พวกมันจะ สู้เพื่อชิงตัว
We're counting on it.
พวกเราก็รออยู่ เลย
All right, take him left. We clear these vehicles, we move up.
ไปทางซ้ายเราจะเคลียร์พาหนะแล้วฝ่าออกไป
Rog.
รับทราบ
Get going!
ลุกขึ้นมา
Clear!
เคลียร์ เอาแล้วตายยกตี้เหลือมึงคนเดียวเนี่ยดวงแข็งเหลือเกินนะ เดินไปเดี๋ยววะ
Keep Makarov moving.
ซ้อมมาคารอฟเพื่อให้เขา เดินตามผู้กองไพ่ซ้อมแบบไหนวะ
Walking into a trap.
สันลูกซองแล้วกัน
Move.
Think you just walk me out of here?
แค่ดันเนี่ยนะ
Drag you out as well.
เราจะลากคอแกไปด้วยเลย
Capturing me
จับฉันไปไม่มีประโยชน์หรอก
means
It means we beat you, Vlad.
มันแปลว่าเอาชนะแกแล้วเลยวะไอ้วลาด
Don't be a fool.
อย่างโง่ไปหน่อยเลย
You can't beat me unless you beat my plan, and I regret to inform you
แกชนะ ฉันไม่ได้ถ้าแกยังไม่ทำลาย แผนฉัน
that simply won't happen.
และฉันก็เสียใจที่ต้องบอกแกว่าแกทำลายไม่ได้ ใช่ไหมอ่านไม่ทันมาคาลอฟ
Contact!
ปะทะ ลบ เอา แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยเหี้ย
I've got Makarov!
เอาแล้ว
Return fire!
มีไฟเหรอ กูก็มีไฟ ออกซ้ายโผล่มา แม่งใส่เกราะทุกตัวเลยเหรอวะ ดาว ผู้กองฝั่งผมเยอะอะสลับฝั่งกันหน่อยดิ ลวงกี่ตัวแล้ววะเนี่ยฝั่งผมเนี่ยผู้กองมาแล้ว <laughs> ไอ้เวรเอ้ย
Clear.
ปลอดภัยยัง
A phone.
ไม่รู้ไม่รู้ยังไม่ confirm เลยดูให้ แม่งเอ้ย รีบเหลือเกินนะพวกนี้ ไปไหนกันแล้ว เนี่ย
So, take him.
โซบเอาตัวมันไปโอเคโอเค
I'll take it. It's not safe here.
เอากระสุนมาก่อน
We need to move.
You're not safe anywhere.
ที่นี่ไม่ปลอดภัย
Go.
ไป
Your luck's running dry, Makarov.
เดิน ให้ไว
I don't believe in luck.
ฉันไม่เชื่อเรื่อง โชค ลาง
I believe in planning.
ฉันเชื่อในแผน
Bad luck
โชคหมดแปลว่าแผนไม่ ดี
is just poor planning.
What part of your plan includes rotting in a prison?
มีเหตุผลว่ะ ต้องเน่าตายคาคุกนี่เป็น แผนแกเปล่าวะ
A man can be locked up.
แค่ขังคนได้แต่ขังแนวคิดกูไม่ได้หรอกเว้ย
An idea.
เกือบแล้วเกือบแล้วอีเจมึง
Found a way through, Sergeant.
เจอทาง แล้วจ่าไปกัน
Let's move.
I bestow my blessings on your courage,
ขอนับถือความใจกล้าพวกแกนะแต่ก็ขอสาปส่งกับความโง่เหมือนกัน
curse your stupidity.
Worry about yourself.
ห่วงตัวเองก่อนเถอะไอ้มาคารอฟ
Every man is replaceable.
ใครๆก็ถูกแทนที่ได้
Even me.
แม้แต่ฉัน
On me.
ตามมา
He's gonna get you killed.
มานี่
Move.
เดิน
Christ, you're not a soldier, you're a war criminal.
พระเจ้า อะไรวะ
These people need medical.
ต้องรีบรักษาคนพวกนี้
What's stopping you from helping them, Sergeant?
แกก็ไปช่วยเขาสิจ่า
You.
That's your choice.
ติดมึงเนี่ยแหละกูเลยไปช่วยไม่ได้
You did this. Not us, but innocent people.
ฝีมือมึงไม่ใช่เรา
No one is innocent.
ไม่มีใครบริสุทธิ์หรอกเว้ย เอายังไงดีกด ดันแม่งเลย
War is treachery.
สงครามมันคือการหักหลัง
Enough of this shit.
พอเลยมึง
I'm through. It's clear.
ฉันออกมาตรงนี้ตรงนี้เคลียร์
Visual on the exit.
มองเห็นทางออกแล้วตรงนี้แล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
What?
ดัน แม่งไอ้กู โดดเตะได้วะ
Time for you to meet some friends of mine.
โดดเตะแม่งเลยเออ
Oh, what are they?
โดดเตะแม่ง <laughs> มันอยู่ใกล้ๆแล้ว
Close.
So are mine.
เพื่อนฉันเหมือนกัน
You should know when you've lost.
สำเนียกได้แล้วนะว่าแกแกเนี่ยแพ้แล้ว พวกแกเอาแต่
You're still thinking about victory.
คิดถึงชัยชนะ
Think about success.
คิดถึงความสำเร็จ
The wicked prosper.
ความรุ่งเรืองที่ชั่ว ช้า
They always will.
มันเป็นอย่างนั้นเสมอ
Peace is invisible.
สันติภาพจับต้องไม่ได้แต่สงครามจับต้องได้
Incoming!
มันมาแล้ว
I've got Makarov. Clear him out!
เดี๋ยวตัวมาคารอฟจัดการพวกมันรับทราบครับ กูปาอะไรของกูวะเนี่ยแฟดผู้กอง ผู้กองครับ ลั่นครับ ผมมันเคี้ยวมันสุดๆแล้วเมื่อกี้ครับ
Incoming! I've got Makarov.
ได้ยินคำว่าจัดการ เลยจัดเลยครับเพื่อจะได้ไม่มีอนาคต
Clear him out!
เอาเลย ระยะระยะระยะไม่ได้ระยะไม่ได้ระยะไม่ได้ มึงมานี่เลยพวกมึงเอาไปแดก กูพร้อมแล้ว แม่งเฮ้ยไม่ต้องจับเป็นเลยพวกเวรเนี่ย มาเนี่ยมามึงมาอีกกูมีเยอะ หมดยัง
Rally at the gate.
แม่งเฮ้ยลูกสุดท้าย
We're moving external.
กูไม่เอากลับฐานเว้ย
On your knees.
สวยงามอย่า ขยับเชียว
Get on the gate, Sergeant.
มาตรงประตูจ่ารับทราบผมกำลังมันเลยผู้กอง จำหน่ายระเบิดอยู่ อืมไม่ต้องคืนจ่ากองผม ใช้เป็นอยู่แล้วของอ่ะยกขึ้น
Lift it. Other side, Vladimir.
ไปอีกด้านวลาดิเมียร์เร็ว
Move.
สวยครับ
Gold Eagle Actual, we're external.
โกอีเกิลเราออกมาแล้ว
East side of the stadium.
ตะวันออกสนามกีฬา
What's your status?
สถานการณ์เป็นไง Bravo Six ประจำตำแหน่งโปรดทราบศัตรูเคลื่อนพลจากทางเหนือ โกจะสนับสนุนด้วย sniper สวยครับ
Copy. We'll meet you with the primary exfil.
รับทราบ จะไปเจอคุณจุดถอนกำลังหลัก
Six out.
หกเลิกกัน
I'll handle Makarov.
จัดการมาคารอฟเอง
You clear a path.
ได้ไปเคลียร์ทางให้เรา ผมเหรอครับ เคลียร์แบบไหนวะเนี่ย
Secure the area, Sergeant.
รักษาตำแหน่งไว้จ้า
Let's get to exfil.
ไปที่จุดถอนกำลังกัน จุดถอนกำลัง เข้ายึดลานจอด
Make sure it's clear up ahead.
เช็คให้ดีว่าข้างหน้าเคลียร์แล้วไปรับทราบ
Move.
Close combat นี่คิดถูกเอาลูกซองมาบรรจุ ใต้ท้องรถไม่มี เราจะไปทางไหนผู้กองบอกผมก่อน ที่เลเซอร์กูเจอเลเซอร์แล้ว นี่ไงเต็มเลย อืมมึง มึง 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 สวยผู้กอง ไอ้เวน กูยิงขาพวกมึงนั่นแหละ ไอ้เหี้ย บรรจุแล้วแล้วระเบิดปาเดตาเล่นหมดเลยแม่งเลย ผู้กองไปหาผู้กองแล้ว หลังหลังอืมอืม ผู้กองไม่หาผู้กองตัวหนึ่งกองเออ ไม่เอ้ยบรรจุ เชี่ยมันมีปืนยิงระเบิดนี่หว่า โอ้ยิงระเบิดตัวอะไรวะเนี่ย เออ มึงอยู่ไหนกัน เฮียยังตรงเนี้ย แม่งอยู่เต็มเลยนี่หว่า เฮ้ยฮอเราจะสอยลูกโดนสอยล่วงปะวะ อ้าว ข่าวช่องไหนเนี่ย
Swap one.
เออล่วงไป กดกดยิงล่วงอ่ะกดกดนั่งฮอเหรอเนี่ย ข้างหน้ามีอีกนี่หว่าเฮ้ยเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกองกอง เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โคตรมั่วเลย
Check your...
โอ้โห ไม่ work ไม่ work ต้องลูกซองกับแฟต ระเบิดไม่น่าเล่นเลยแม่งเฮ้ย โคตรมันด่านนี้ โหลดนานซะด้วย <laughs> รอนานเลยอ่ะดูดน้ำก่อน มี เอ เค แรงครับจัดไปครับ นานแล้วนะเอิร์ธจัดไปเอิร์ธ พี่ไม่ดูไลฟ์เลยว่ะ
Check your right.
เอาแฟดไปแดกไอ้เหี้ยมึงนี่โอ้ย บรรจุ เอ เคโคตรแรงเลย
Targets on your right.
แรงจริง
Five threats remaining.
มึงอีกแล้วว่าแฟด
Sending round. Got that one. Four X-ray still moving.
อะไรวะเนี่ยไอตัว นี้
Visual on three X-ray.
เอาไปอีกดิไอ้เหี้ยโดนโดนโดนเองอีกแล้ว
Two threats remaining.
ทิ้งหลังแม่งเลย
Five, watch right.
ไม่ แน่มึง
That one was mine.
สลับแม็ก หลังเอ้ยไอ้เหี้ยใครวะเนี่ยไอ้โอ๊ต
We're clear. No visible threats.
เหี้ยไม่เห็นไหมคุกคาม กำลังไปต่อพร้อมมาคาล็อก
We're inbound to the H L Z now.
บาโว ซิก เรากำลังไปจุดลงจอด
Copy, we're moving.
รับทราบกำลังไปผู้กอง มาเร็ว อยู่ไหนวะ ไม่ไงกูถือโล่เลยมา
Let's move, let's move.
ไปเร็วไปเร็วปืนพกอยู่ไหน ผู้กองไปไหนอะ
Time to go, Sergeant.
เดี๋ยวเวลาไปกันแล้วจ่าเดี๋ยวมึงไปกันตอนไหนวะ เออ
Get on the bird. Let's go.
ขึ้นฮอมาโอ้โหมารับเองเลยเหรอเนี่ย ระดับนายพลมารับจ่า บ้าไปแล้ว นี่เขาไม่มารับมึงเว้ยจ่าเขามาเอาไอ้มาคารอฟ <laughs> ปิดประตู
Simon Riley. I expected you to stay at the airport
ไซมอนไลลี่ฉันอยากให้แกคอยอยู่ที่สนาม บิน
and die there.
แล้วก็ตายอยู่ นั่น
You want to live.
ถ้าแกไม่ อยากตายก็อย่ามาขู่คนของกูไอ้วลาดิเมียร์
Do not threaten my men, Vladimir.
Are we on first name basis?
นี่เราเรียกชื่อจริงกันแล้วไงเฮอร์เซล
So you know names. Anyone could read a bloody dossier.
มึงรู้ชื่อด้วยนี่ ใครแม่ง ก็หาเอกสาร
What's the rest of your plan?
ได้อะแผนที่เหลือของมึงคืออะไร
This.
นี่ไง
What do you mean, this?
เนี่ยของมึงเนี่ยคืออะไรวะ
Amazing.
น่าทึ่ง
You're all dumber than you look.
สี่คน ลุมมันอะ พวกแกโง่กว่าที่ตาเห็นนะ
I asked you a question.
And I have a question for you.
ฉันก็มีคำถามให้แก เหมือนกันเว้ย
What time is it?
What the hell do you care what time it is?
กี่โมงแล้ว แกจะ สนใจไปทำบ้าอะไรวะตอนนี้มันกี่โมง
Timing is everything, General.
เวลาจะกำหนดทุกอย่างท่าน นายพล
I think we'll all remember this moment.
ผมว่าเราทุกคนจะจำช่วงเวลานี้ได้ไม่ลืม
Some
แล้ว
more fondly than others.
บางคนอาจจะจำฝังใจได้ด้วย มองมาที่ลุงไพแล้ว เฮ้ย
The airport!
สนามบิน
Pull us off target!
มันล่อเราให้ออกเป้าไอ้เวรเอ้ยมึง
I'll blow your fucking brains out.
กูจะเป่ากระบาลมึงให้เละเลยมาคารอบ ได้ยินไหมกู
Swear to God I'll do it.
สาบานกูเล่นมึงแน่
You shut your mouth!
กูปาก
John, we have him.
จอนเราได้ตัวเขาแล้วเขา
He's in custody.
ถูกคุมตัวไว้ไปไหนไม่ได้หรอก
He's not going anywhere. Stand down, Sergeant.
ถอยออกมาจ่า โซบใจเย็นโซบ จีจีจีกวนตีนนะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
I thought you were the good guys.
ฉันนึกว่าพวกแกเป็นคนดีไม่ใช่เหรอ
You gonna rot in hell for this.
แกจะได้ชดใช้กรรมอีก ยาว
You die in the gulag with the rest of the Russian rats.
มึงไป ตายในคุกเลยกับพวกรัสเซียเร็วๆนั่นแหละ
I'll be seeing you again,
ฉันจะได้เจอแกอีกแน่แม็กทวิช
MacTavish.
เออ
I promise.
ฉันสัญญา โอ้แม่งไลฟ์แบบ